ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ TheMagiccode Channel อยู่ผมอาจารย์สิทธิพัฒน์หรือหมอแมนพลังเลขครับ กับวันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับ เลขนำโชคสูตรแรกของงวดนะครับ ก็ถอดรหัสจากดวงดาวนะมาเป็นตัวเลขนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คราวที่แล้วนะครับ ก็ถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับหมอแมนให้ไปเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น359นะ359นี่ขึ้นกราฟิก <laughs> นะครับ359นะครับ แล้วก็เลขที่เข้ามาในชุดแรกชุดแผงนี้เลยนะครับ ก็คือเลข3คือเลข3นะครับ เพราะว่า เลขท้าย2ตัวเนี่ยนะครับเขามาก็คือ36นะครับ นะเขามา36นะครับ เข้าไปที่เลข3ก่อนนะครับ ในส่วน เลขที่เข้าอีกเนี่ยก็จะเป็นเลขแผงนะครับ ซึ่งแผงจากเลข9นะครับ เลขที่แผงจากเลข9เนี่ยนะครับ หมอแมนก็จะแผงให้2ตัวด้วยกันนั่นก็คือมีทั้งเลข0แล้วก็เลข6นะครับ มีทั้งเลข0แล้วก็เลข6ถามว่าอ้าวทำไมมี2ตัวนะครับ ก็คือถ้า แผงแบบตาม หลักการแบบ การเขียนคล้ายเนี่ยแบบเซียนหวยทั่วไปเขาจะกระดกหัวกันแค่นั้นแหละนะครับ ก็คือ6เป็น9 9เป็น6แค่นั้นนะครับ แล้วก็เลขอื่นๆที่เขียนคล้ายกันนะครับ แต่ถ้าเป็นในหลักการโหรเนี่ยนะครับนะเลข9เนี่ยก็ถือว่าเป็น วิญญาณธาตุนะครับ ซึ่ง เขาไม่ได้คู่กับเลขอะไรเลย เขาไม่คู่กับดาวดวงไหนเลย ถ้าจะมี คู่กันจริงๆนะครับ ก็คือ ราหูเพราะราหูรวมร่างกับพระเกศเลข9นะครับ แล้วก็ดาวอีกดวงหนึ่งที่ละไมคล้ายคลึงคือดาวเลข0ดาวมฤตยูนะครับ ซึ่งดาวมฤตยูก็ไม่มีคู่กับดาวอื่นเลยนะครับ เพราะนั้นมฤตยูเนี่ยก็คือก็เรียกว่าอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ลักษณะความหมายละไมคล้ายคลึงกับดาวพระเกศเลข9นะครับเพราะนั้นก็ต้องนี่ครับคือเรื่องของโหรก็จะต้องเป็นดาวที่แผลงกันแทนกันได้ เพราะนั้นจึงมีเลขแผงใน2เลขนะ0กับ6นั่นเองนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับมาเนี่ยก็คือเลข3แล้วก็เลข6นะครับนะที่มาแบบชัดเจนนะฮะเป็นรางวัลเลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคก็ ไม่อยากจะพูดมากไม่อยากจะเคลมมากนะครับเพราะว่า คงจะน้อยคนที่จับเล่นนะครับว่าเอ้ยมันมีหลายตัวมี7ตัวแล้วจะจับมาเข้า2ตัวนี่ก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรไม่ได้ว้าวอะไรนะครับนี่ก็เข้าใจได้แต่ว่าในส่วนของเลขหลักเนี่ยเลขชุดหลักเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเลข3เนี่ยก็มานะครับหวยออกวันอังคารไงอังคารแทนเลข3เนี่ยแทนค่ากันแบบตรงไปตรงมานะแทนค่ากันแบบทางโหรเนี่ยแบบชัดเจนตรงไปตรงมานะครับแล้วมันก็มานะฮะ ซึ่งก็ จริงๆใครจะแบบแผงแบบตลบเดียวอ่ะ9เป็น6 6เป็น9เงี้ยโอ้โหมันเล่นง่ายเลยนะก็มา36นะครับนั่นคือเลขยามนำโชคคราวที่แล้วนะครับนะส่วนคราวที่แล้วเนี่ยเลขราศีเลขวันเกิดนะไม่เข้านะครับก็จะมาในส่วนของเลขดาวเด่นจากราศีก็มาเลข36เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นเลขสูตรนำโชคนะครับที่ให้ในกลุ่มนะครับนะช่องทางทางเข้ากลุ่มนะก็ตามนี้นะครับหรือใครไม่สะดวกเข้ากลุ่ม555บาทท่านก็สามารถที่จะสมัครสมาชิก YouTube เนี่ยเดือนละ100บาทได้ก็จะมีเลขวันที่1วันที่16มอบให้แต่ในส่วนของกลุ่ม555บาทเนี่ยจะมีเลขให้ทุกวันแล้วก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็จะมีวอลเปเปอร์มงคลมอบให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะในรอบนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชค16เมษายน2568นะครับเป็นงวดวันสงกรานต์นะเป็นงวดวันสงกรานต์เลยนะครับเขาเรียกว่า โอ้หลายคนก็น่าจะยังเที่ยวอยู่ละตอนนั้นน่ะนะไม่แน่นะท่านอาจจะต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับด้วยโชคก้อนใหญ่ก็เป็นไปได้นะครับหมอแมนทำคลิปเนี่ยช่วงสงกรานต์นะทุกๆปีนะเราจะเห็นนะคนที่ได้โชคนะรับสงกรานต์รับปีใหม่ไทยเนี่ยเยอะมากๆนะครับนะดีไม่ดีท่านอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะครับเอาล่ะ ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่16เมษายน2568ครับวันนั้นตรงกับวันพุธนะฮะวันพุธเราแทนด้วยเลข4นะครับ เลข4นะครับถ้าท่านจะแผลงนะครับก็แผลงเป็นเลข6ตามหลักการคู่ธาตุ ถ้าเกิดจะแผลงตามหลักการเซียนหวยทั่วไปแผลงเป็นเลข7เพราะ4กับ7เขียนคล้ายกันหลักการมีแค่นั้นนะครับแต่หลักการโหรคือ4เป็นเลขธาตุน้ำ6ก็เป็นเลขธาตุน้ำเป็นคู่ธาตุกันแผลงแทนกันได้นะครับนี่คือเลขวันนะง่ายๆ เลขยามนะครับสลากไปออกยามศุกร์นะครับสุกระหรือสุกโรเนี่ยเขายามศุกร์นะครับยามศุกร์ ก็แทนด้วยเลข6นะครับยามศุกร์เนี่ยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นยามมงคลจริงๆจะเป็นยามศุกร์ตัวปลายนะครับซึ่งก็จะต้องเลย 16 นาฬิกาไปก่อนนะครับแต่ในวันนั้นถ้าสลากออกไม่ถึง 16 นาฬิกานะออก ก่อน 16 นาฬิกาเนี่ยมันจะเป็นยามศุกร์ตัวกลางซึ่งยังไม่ใช่ยามดียามมงคลสักเท่าไหร่นะครับเลขก็มีสิทธิ์จะแผลงได้นะครับในส่วนตัวเลขดาวศุกร์ก็คือเลข6นะครับและถ้าท่านจะแผลงนะครับนะถ้าแผลงตามหลักการคู่ธาตุแน่นอนต้องแผลงเป็นเลข4นะครับเป็นดาวคู่ธาตุน้ำแต่ถ้าจะแผลงหลักการเซียนหวยทั่วไปหรือหลักการกระดกเลขนะครับก็แผลงเป็น9ครับง่ายมากเลยง่ายๆเลยนะครับอันนี้นะซึ่ง เอาจริงๆอ่ะหมอแมนก็แผลงจาก6เป็น9อ่ะอยู่บ่อยๆนะ <laughs> แผลงเรื่อยๆนะครับเอาจริงๆคราวที่แล้วอ่ะ เลขที่ชอบเนี่ยก็คือเลข9ใช่ไหมเอาจริงๆอ่ะถ้าคนไปแผงไปกระดกซะหน่อยเนี่ยนะแล้วไปจับคู่อะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็เหมือนกับเลข6นะ แต่ก็ช่างมันแล้วแต่ใครมีทุนทรัพย์มากน้อยไม่เท่ากันบางคนถนัด ที่จะเล่นชุดเดียวตัวเดียวเน้นๆนะฮะหรือบางคนอาจจะไปเอาเลขแผงมาด้วยนะเพิ่มโอกาสอะไรอย่างนี้แต่เพิ่มโอกาสก็อย่าลืมว่ามันก็เพิ่มต้นทุนด้วยเพราะฉะนั้นอยู่ที่เงินทุนในกระเป๋าแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่เลยอันนี้นานาจิตตังเพราะนั้นเลข6คุณอยากจะแผงเป็น4หรือแผงเป็น9ก็ได้นะครับในที่นี้หมอแมนเนี่ยเห็นว่าเขามีเลข4อยู่แล้วนะครับขอตัดไปเลยนะฮะขอแผงเป็นเลข9เลยง่ายๆนะครับเพราะเราเห็นว่าเอ้ยอะไรซ้ำอะไรเราตัดออกก่อนนะครับ6แผงเป็น9ไปจบๆนะครับ และดาวย้ายนะครับในช่วงห้วงเวลาตั้งแต่1ถึง16 เมษายนเนี่ยมีดาวย้ายทั้งหมด3ดวงนะครับหรือว่าการยกเคลื่อนย้าย3ครั้ง ดวงแรกเนี่ยวันที่1ก็คือดาวอังคารนะครับอังคารยกย้ายจากเมถุนเข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งเป็นนิจนะฮะก็คือเสื่อมนะครับ วันที่11ดาวพุธย้ายจากตำแหน่งเทวีโชคเข้าตำแหน่งนิจตำแหน่งประไม่สมบูรณ์นะครับเสื่อมถอยนะครับในด้านการพยากรณ์ก็ไม่ค่อยดีหรอกนะครับแต่นะครับก่อนจะถึงวันที่16ปรากฏว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมีการเคลื่อนย้ายราศี ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาย้ายทุกเดือนอยู่แล้วย้ายตั้งแต่ในช่วงระหว่าง13ถึง16นะครับวันใดวันหนึ่งตามหลักการสุริยายาตเนี่ยเขาย้ายทุกเดือนเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องหวือหวาหรือน่าตื่นตระหนกตกใจแต่อย่างใด ถ้าเขาไม่ได้ย้าย ได้ตำแหน่งที่มัน มีอิทธิพลได้ตำแหน่งที่มันโดดเด่นได้ตำแหน่งที่มัน เขาเรียกว่า เด็ดดวงเลย <laughs> เด็กรุ่นใหม่ฟังไม่รู้เรื่องเด็ดดวงแปลว่าอะไรวะ <laughs> ได้ตำแหน่งที่มันพิเศษนะครับนั่นก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยยกเข้าสู่ราศีเมษครองตำแหน่งดวงมาตรฐานมหาอุดนะครับอาทิตย์มหาอุดหัวนี้แบบถ้าเรื่องความสูงส่งนะการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความกระตือรือร้นนะครับรักเกียรติรักศักดิ์ศรีเรื่องของแบบอาชีพข้าราชการหรือว่าอะไรพวกชื่อเสียงต่างๆเนาะ โอ้โหใครๆก็ไม่เท่าดาวดวงนี้ในตำแหน่งนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นความทะเยอทะยานเป็นชื่อเสียงอยู่แล้วแต่อาทิตย์โคจรได้มหาอุดแสดงว่าโดดเด่นนะด้านชื่อเสียงด้านความทะเยอทะยานด้านความสำเร็จความเป็นผู้นำ นะชัยชนะต่างๆเนี่ยโดดเด่นมากๆเพราะฉะนั้นถึงแม้เขาจะย้ายเป็นรูทีนอยู่แล้วอะเดือนละครั้งย้ายทุกเดือนซึ่งดูไม่หวือหวาใช่ไหมแต่ตำแหน่งของเขาที่เขาย้ายไปนี่แหละทำให้เขาหวือหวาขึ้นมาดาวอาทิตย์ยกย้ายวันที่14เมษายน14เมษายนนะครับก่อนสลากออก2วันนะครับดาวอาทิตย์ย้าย14เมษายนเวลา 4:30 นนะครับโอ้โหพอ15 16ปุ๊บ ไม่มีแล้วนะครับมี15เนี่ยจันทร์ย้ายนะครับแต่ย้ายเข้าภพมรณะของดวงโลกดวงเมือง พูดง่ายๆว่าถ้าเทียบกันปอนต่อปอนแล้ว สู้ดาวอาทิตย์ไม่ได้นะ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นตัดสินใจไม่ยากครับเลือกง่ายมากเลยครับถอดรหัสเลขยามนำโชคในวันที่16เมษายน2568นี้นะครับได้แก่461นะครับ461นี่คือชุดหลักเลยครับเน้นๆนะครับส่วนชุดแผงถ้าท่านจะแผงท่านก็แผง697นะ697 4แผงเป็น6 6เนี่ยขอแผงตัดเป็น9เลยเพราะว่าถ้าแผงเป็น4แล้วมันก็ซ้ำกันนะหรือใครจะแผงซ้ำกันก็ได้เอาไปเล่นเลขเบิ้ลคราวที่แล้วเป็นไงเลขท้าย3ตัว666ไม่ใช่แค่เบิ้ลนะนี่มาตองเลยนะโอกาสที่ว่ามันว่าเกิดยากนะมันเกิดขึ้นนะ666เนี่ยนะครับก็ลองพิจารณาดูแต่หมอแมนขอตัดออกนะครับขอ เป็นแผงเป็น9นะครับ แล้วก็เลข1นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยแผงเป็นเลข7ก็คือคู่ธาตุไฟของเขาเองนะครับนี่คือเลขยามนำโชคนะครับ ลองเลือกเอานะพิจารณาดูว่าชอบตัวไหนชอบเลขไหนคุณหยิบเอาไปเป็นบางตัวเป็นบางเลขก็ได้ ไม่จำเป็นที่ต้องตามหมดนะครับหรือใครนะครับคิดว่าเฮ้ยอยากจะลองตามหมดเลยนะก็แล้วแต่อันนั้นดุลพินิจและวิจารณญาณของท่านเองนะครับเวลาท่านซื้อนะครับไม่มีใครนะครับไปแบบจับมือท่านนะให้หยิบเงินออกจากกระเป๋าท่านได้นะครับเวลาท่านได้ท่านก็ได้นะครับนะก็เป็นประโยชน์นะส่วนตัวนะครับเพราะนั้นพิจารณาดูด้วยดุลพินิจและวิจารณญาณนะครับเสี่ยงโชคอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะเล่นเอาขำๆพอให้มันเป็นเกมพอเป็นความบันเทิงนะครับเราเล่นหวยอย่าให้หวยเล่นเรา <laughs> เหมือนเดิมแหละนะครับ FC ก็น่าจะรู้กันดีนะครับเขาเรียกว่า เป็น สัตว์ปฏิญาณ <laughs> คำเดิมนะครับเอาล่ะขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีนะแล้วก็ไม่ว่าจะหยิบจับตัวไหนเลขตัวไหนเนี่ยก็ขอให้เฮงๆปังๆคราวที่แล้วเนี่ย36เลขเข้ามานะครับรอบนี้ใครอยากจะแผงเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วแต่เลยนะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยกดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับเอาล่ะขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ